สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกสูตรน้ำเคย
ข้าวยำน้ำเคย
หรอยเลยที่หนองแห้ง ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาดูส่วนผสมในการทำน้ำเคยกันก่อนนะคะ กระเทียม 100 กรัม ข่า 100 กรัม ตะไคร้ 100 กรัม ใบมะกรูด 50 กรัม อ้อย 200 กรัม น้ำตาลปี๊บ 500 กรัม น้ำตาลแว่น 500 กรัม น้ำตาลอ้อย 500 กรัม น้ำเปล่า 2 ลิตร น้ำกะทิ 600 กรัม กะปิ 500 กรัม ปลาบด 500 กรัม ซีอิ๊วดำ 3 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำน้ำเคยกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะเทน้ำเปล่า 2 ลิตรลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นรอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ และอ้อยค่ะ ต้มประมาณ 5 นาทีนะคะ ต้มจนกว่าจะมีกลิ่นหอมของสมุนไพรค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ สมุนไพรมีกลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำตาลแว่น น้ำตาลอ้อย และน้ำตาลปี๊บทั้ง 3 ชนิดเข้าลงไปในหม้อค่ะ เคี่ยวต่อประมาณ 10 นาทีนะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลทั้ง3ชนิดจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนกว่าน้ำตาล ที่ก้นหม้อจะละลายค่ะ ค่ะก็ครบประมาณ10นาทีแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใส่กะปิค่ะ และปลาบดนะคะ ซึ่งกะปิกับปลาบดเราต้องนำไปผสมในน้ำเปล่าก่อนนะคะเพราะว่าจะทำให้เนื้อของปลาบดกับกะปิเนี่ยจะมีเนื้อที่ละเอียดค่ะ คนจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ10นาทีนะคะ จากนั้นตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ และเกลือค่ะ ต้มต่ออีกประมาณ10นาทีนะคะ ครบ10นาทีแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายค่ะเราจะใส่หัวน้ำกะทิค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เคี่ยวต่ออีกประมาณ10นาทีค่ะ ครบ10นาทีแล้วนะคะก็จะได้น้ำเคยประมาณนี้ค่ะซึ่งน้ำเคยยังไม่หนืดนะคะเราต้องพักให้เย็นก่อนค่ะน้ำเคยเนี่ยจะเข้มข้นและหนืดแล้วก็สามารถนำไปรับประทานกับข้าวยำได้ค่ะ นี่คือน้ำเคยที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ข้าวยำน้ำเคยหรอยเลยที่หนองแห้ง